สวัสดีครับ IT Man นะครับ ก็มาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็เป็น เนี่ย Vivo Y53 นะครับ Y53 เนี่ยถือว่าง่ายสุดๆแล้วครับสำหรับจอนะครับ ใครที่ อยากจะลองเปลี่ยนนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ จอแตกนะครับตัวนี้เครื่องเปิดปกติ นะครับ อย่าลืมนะครับ เอาซิมออกก่อนนะครับถอดซิมออก ตัวนี้ไม่ยากนะครับ ง่ายมากนะไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับผม นะฮะฝาหลังถอดได้นะครับ ค่อยๆลูบไป นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ body เขาจะงอๆมาหน่อยนะครับ ตอน เราใส่จอเข้าไปต้องระวังระวังอย่าให้ จะกดแรงนะครับ กดแรงนี่ก็แตก ได้นะครับ ต่อมาครับ มาดูกันนะครับ ก็จะเอา แบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ มองเห็นนะครับ เป็นไม่ยากนะครับ ตัวนี้ง่ายมากนะครับได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ใครเป็นแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ ใครที่ยังไม่เป็นก็ดูเอาครับ ง่ายๆทีเดียว นะครับ แกะออกมา ใครมีเล็บก็ใช้เล็บ ไม่มีเล็บก็ใช้พลาสติกแกะออกมา ดึงแบตออกมาก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีน็อตนะครับนี่น็อตคุมแบตอยู่นะครับ 1 2 3 4แกะออกมาเลย สำหรับพวกไขควงนะครับ ก็ซื้อดีๆหน่อยนะครับ ชุดหนึ่งก็ เนี่ยแบบนี้ฮะ ประมาณใช้งานไปประมาณซื้อบ้านซื้อรถได้เลยนะ ใช้ของดีนะครับ ใช้แบบแท่งพลาสติกอาจจะ อยู่ได้ไม่นานนะครับ นะครับผม โอเคตัวหนึ่งนะครับ นี่ต้องใช้สวิตช์นะครับโอเคนะ นี่ เนื่องจากตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีกาวตรงนี้นะครับ จะมีน้อยมากนะครับ บางคนบางช่างบางคนเขาติดไว้นะครับ บางช่างไม่ได้ติดนะครับ ถ้ามาจากโรงงานจะประมาณนี้ฮะเนี่ยเพราะว่าอะไรครับเขาจะใส่น็อตมาแล้ว ง่ายเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาเราก็มาดูสายแพรกันก่อนนะครับ ว่ารุ่นนี้ ตัวของเขาเนี่ย เราจะต้องเปิดตรงไหนต่ออีกนะครับ ให้ทุกท่านดูกันก่อนนะครับทุกครั้งอย่าลืมสังเกตสายแพรนะครับจอที่เราจะเปลี่ยนด้วย ข้อสังเกต ทัชสกรีนอยู่ด้านบนนะครับ จออยู่ด้านล่างฉะนั้นเราต้องเปิดทั้งหมดนะครับเปิดล่างเปิดบนเลยนะครับ มือถือก็มีหลายรุ่นนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับ ตอนนี้เราถอดน็อตแล้วนะครับฝาด้านบนนะครับแกะไปนะครับนี่คือทัชสกรีนนะครับตัวนี้นะครับดึงขึ้นมานะครับส่วนด้านล่างถอดน็อตเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาทำการเปิดนะครับ นะครับผม ค่อยแกะนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ เขาอยู่นี่ สายแผ่จอดึงขึ้นมานะครับ ตัวนี้ไม่ต้องแกะเลยนะครับไว้อยู่อย่างนี้นะครับต่อไปนะครับ เราก็จะมาเป่าลมร้อนนะครับเป่าลมร้อนอุ่นๆนะครับให้กาวจอมันหลุดนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนเป่าเสร็จแล้วนะ ตอนนี้นะครับผมเป่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาใช้เหล็กนะครับตัวนี้เสียบเข้าไปด้านข้าง ครับนี่นะครับแหย่เข้าไปเลยนะครับผม แบบลึกๆนะครับแล้วงัดขึ้นมาเลยนะครับบิดเอานะครับ นี่ฮะเห็นร่องยังครับพอเห็นร่องแล้วเราก็ นี่ แสดงว่าตอนที่เราเสียบมันยังไม่ถึงร่องข้างล่างมันนะครับแล้วก็เอาเล็บจับไว้ก่อน ลึงไปข้างล่างเลยนี่นะครับ ใต้แผ่นจอเลยนะครับตอนนี้รูดเลยนะครับ นี่ นะครับ เวลาเราแกะตรงนี้นะครับอย่าหันเข้ามาหาตัวนะครับหันออกข้างๆนิดหนึ่ง นะครับ ถ้าเราไม่เอาเทปใสปิดก่อน นะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ กาวค่อนข้างแน่นนะครับตัวนี้นี่ ดึงมาเลยตรงๆครับผมดึงมาตรงๆเลยนะครับผมตรงเลยครับ นี่ เลยครับ ดึงมาข้างนอกง่ายๆเลยครับตัวนี้ง่ายมากปื๊ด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 นะฮะ นี่โอเค กาวแน่นมากนะครับ ต่อไปก็จะมาทำความสะอาดเช่นเคยนะครับโดยใช้ครีม โดยใช้ไขควงขนาดเล็กนะครับในการที่จะเอาเศษด้านข้างออกให้หมดนะครับ แล้วผมจะตัดคลิปไปเลยนะครับ นะครับตอนนี้ผมได้แกะนะฮะพวก เศษกาวครับที่อยู่รอบๆจอออกหมดแล้วนะครับต่อไปก็ จะทำการ นี่เลยครับลอนสันเหมือนเดิมนะฮะ เพื่อล้างคราบกาวที่ยังคงเหลืออยู่นิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ถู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 นะครับ นี่ ไป ยังมีอยู่ไหมฮะ รอนสันจะช่วยพวกทำให้ กาวมันนิ่มมันอ่อนตัวนะครับแล้วก็หลุดง่ายนะครับ ครับอีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึง ไปละ เห็นไหมฮะนี่ เห็นไหมฮะปั๊บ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 หลุดเลยนะครับ ดีมากนะรอนสันฮะครับกาว หาซื้อได้ครับตามร้าน20 บาททั่วไปก็มี นะครับ นิดนึงนะครับ เอาไปหมดเลยนะครับพวกเศษมัน ใครใช้ทินเนอร์ก็ใช้ได้นะครับแล้วแต่นะครับได้หมด โอเค มาลองทดสอบนะฮะทดสอบจอกันดีกว่า นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ลงกาวนะครับจะทำการทดสอบก่อนนะครับ เอ๊ะทำไมตัวนี้มันมีอะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมาตรงนี้ ลองดู นะฮะเดี๋ยวเสียบจากข้างล่างก่อนก็ได้โอเคนะครับแล้วมาข้างบน ค่อยเสียบนะครับค่อยดันนะครับ ตัวนี้มันจะโกงๆนิดหนึ่งนะครับก็ให้ทุกท่านลองใช้ กระดาษหรือแผ่นกระดาษหรืออะไรก็ได้ครับดันๆเข้าไปนิดหนึ่งนะครับให้สายแพรมันลงไปนิดหนึ่งนะครับ โอเค มาลองดูสิ ว่าจอใหม่เป็นยังไง นะครับใส่แบตก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับมาลองจอกันดูนะครับ ถ้าผ่านเราถึงจะเริ่มลงมือติดกาวได้ โอเค แจ๋วเลยแบบนี้ แจ๋วแหววนะครับ หายไปไหนครับ แบตหมดหรือเปล่าครับ ผมเช็คแบตแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็ทำการกระตุ้นแบตแล้วเสียบชาร์จไว้ประมาณสัก3 นาทีนะครับ พอให้มีไฟขึ้นมาทดสอบหน้าจอนะฮะ ก็จะมาดูกันนะครับว่า หน้าจอตัวนี้ มันโอเคไหม ยุคนี้ก็ประหยัดได้ก็ประหยัดกันไปนะครับซื้อจอมาก็เปลี่ยนเอา อันไหนทำไม่ได้ก็ส่งช่างก็แค่นั้นเองนะฮะ มาดูกันครับโอ้โหเจ๋วเลย จอสดครับแบบนี้นะครับของแท้เลยนี่ แจ๋วเลยครับ มา ผมย้อนกลับสิได้ไหมได้นะครับปุ่มโฮมได้ ตรงนี้ได้ทุกอย่างโอเคลงตัว จัดไปพี่น้องแบบนี้นะครับ ทำไงต่อครับ นี่ครับเข้าแกะออกครับแค่นั้นเองมาเตรียมตรงลงกาวนะครับ แกะค่อยๆแกะนะครับของพวกนี้อย่ารีบร้อนนะครับ แกะไม่ระวังก็ งานเข้าคูณ2นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้านะครับ ค่อยแกะนะครับ โอเค ตัวนี้จะมีแผ่นรอง จากร้านค้ามาให้เราแกะออกด้วยนะครับแผ่นสีฟ้านี้นะฮะ ต่อไปครับมาลงกาวกัน เหมือนเดิมนะฮะใกล้หมดแล้วนะครับบีบให้คุ้มไปเลยนะครับ อันนี้นะครับเนื่องจากว่ามีพื้นที่เยอะมากนะครับรุ่นเก่าๆนะครับ ผมก็จะเน้นตรงที่พื้นที่ว่างๆเลยนะครับเพื่อที่จะให้กาวติดที่ดีขึ้นนะครับ การมองเห็นนะครับ นี่ นะครับผมติดแบบนี้เลยนะครับ ให้แน่นๆนะครับ ด้านข้างก็มาเลยครับตรงมุมเหมือนเดิม ไล่ไปนะครับ ผมจะเน้นตรงด้านล่างขอบนะครับแต่จะไม่เยอะเกินไป อันนี้เป็นเทคนิคผมนะครับสไตล์ผม อันนี้ก็อันนี้ครับ แนวนี้เลยปั๊บปั๊บ มองเห็นนะครับปั๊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 บ ประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็มาด้านล่างปั๊บปั๊บปั๊บ รุ่นเก่าๆเปลี่ยนง่ายนะครับถ้าใครเปลี่ยน รับอาชีพเป็นอาชีพเสริมเปลี่ยนจอก็ลองดูนะครับก็รายได้ดีเหมือนกันนะครับ นี่ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ต่อไปเราก็จะมาแกะตัวนี้ออกนะครับ ถ้าแกะตัวนี้ออกแล้วเนี่ยทดสอบจอไม่ผ่านเนี่ย คืนไม่ได้เลยนะครับ ถ้าตัวนี้ยังอยู่นะครับตอนทดสอบจอแล้วจอเสียยังเคลมได้นะครับอันนี้คือ เคลมไม่ได้แล้วนะครับเราแกะมาใช้งานแล้ว ไปนะครับ โอเคนะครับผมก็จะเริ่มจากด้านล่างก่อนนะครับต้องระวังให้ดีนะครับใส่ไปแล้วเนี่ยแกะออกลำบากนะครับ ดันเข้าไปแล้วนะครับดันเข้าไปแล้ว ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ส่วนด้านบนตัวนี้ผมจะเสียบเข้าไป ปุ๊บ เข้าไหมเข้าละ ด้านล่างตัวนี้นะผมจะเอาตัวนี้ช่วยเข้าไปนิดหนึ่งก่อนนะครับเพื่อให้ มันเข้าไปสนิทมากขึ้นนะครับแล้วค่อยลูดลงมา แบบนี้นะครับนี่ ลูดลงมา ปึ๊บนี่ปั๊บติดลงไป ลงตัว นะครับ ครับแบบนี้คือลงตัวนะครับ คุยกันรู้เรื่องเอา ครับ ติดลงไปเลยครับ จากนั้นครับเอาฝาด้านบนก่อนนะครับ บางทีผมก็ผิดรูเหมือนกันนะครับบางทีนะฮะ ตรงนี้ ลืมบอกไปนะครับมันจะมีตัวน็อตตัวเล็กตัวหนึ่งนะครับตัวเล็กสุดนี่คือตรงกลางนะครับตรงบอร์ดนะครับ ตัวนี้เล็กสุดนะครับ ต้องพยายามจำตำแหน่งด้วยนะครับบางทีอาจจะลืมกันได้ ต่อไปนะครับใส่แบตเตอรี่ เข้าไปนะครับ ฝาเข้าไป นะครับ ด้านข้างนี้ก็ใส่เข้าไป หลังจากปิดตัวนี้แล้วนะครับ ให้เราทำการลองทดสอบเปิดดูก่อน ถ้าเปิดติดนี่คือปิดฝาได้เลย โอเคมาละปิดฝาได้เลย ฝาครับปิดฝาเตรียมรับตังค์นะครับใกล้นะครับ เตรียมรับเงิน นะก็ ถ้าอยู่พื้นที่ห่างไกลหน่อยก็ประมาณสัก 200-300 นะครับ ค่าแรงนะฮะ ก็บวกกับจอไปนะครับ ถ้าอยู่ในเมืองคู่แข่งขันเยอะก็ว่ากันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่าแรง300-400ครับ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิชาชีพที่เป็นอาชีพที่ ใส่ใจนะครับ แล้วระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ จอแตกมานี่ไม่คุ้มเลยนะครับ บางคนรับแต่เปลี่ยนจอนะครับ บางทีนะฮะในหมู่บ้านในอะไรอย่างนี้ก็มีเยอะนะครับ หาตำแหน่งมันก่อนครับ ตำแหน่งมันโอเคครับ เจอตำแหน่งแล้วก็ใส่เข้าไปเลย พยายามใส่น็อตให้ครบทุกจุดนะครับ ครบหมดหรือยังครบหมดแล้ว โอ้ลืม แม่ ลืมน็อตแบตนะครับ อย่าลืมนะครับ อันนี้ญี่ปุ่นไม่ได้ทำเกินนะครับ เราห้ามลืมเลยครับ สำหรับคนที่จะเป็นช่างซ่อมมือถือนะครับ เป็นอาชีพหรือเป็นอาชีพเสริมนะครับ ท่านเปลี่ยนจอวันละเครื่องเท่ากับท่านทำงานได้1วันนะครับ ในพนักงานบริษัทนะครับ แต่ก่อนท่านจะเปลี่ยนจอได้ท่านก็ต้องฝึกนะครับ ไปหาเครื่องเก่ามาครับ สร้างมา มาลองแกะลองงัดดู ไม่ยาก นะครับเป็นการเสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนจอ vivo Y53 นะครับ ก่อนจะใส่ฝาหลัง อันนี้แบตหมดแล้วนะครับ ผมว่าแบตเมื่อกี้ไม่เหลือสักขีดเลยนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนนะครับสำหรับคนใหม่ด้วยนะครับ อยากจะให้ผมนำเสนอตัวไหนก็ลองทักทายกันมาดูนะครับเพราะผมก็ยังใหม่เหมือนเดิม นะครับ ก็ไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ แบ่งปันกันไปครับสำหรับ IT Man สวัสดีครับ